มีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับเวลาจะไปทำความสะอาดห้องน้ำต้องพกอุปกรณ์ไปมากมายไม่ว่าจะแปรงขัดหรือที่รีดน้ำปัญหาแบบนี้จะจบไปเลยครับเพียงแค่มีเจ้านี่เลยเขาได้ฉายาว่าเป็นแปรง โฟร์อินวัน ครับขนแปรงของเขานะครับเป็นสามเหลี่ยมสามารถเข้าซอกเข้ามุมได้ง่ายมากๆเลย นี่ครับเข้าซอกเข้ามุมได้ง่ายมากเวลาขัดทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ และอีกอย่างนะครับด้านหลังของเขานะครับจะมีที่รีดน้ำให้ทำความสะอาดเลยถ้าใครอยากให้กระเบื้องแห้งเร็วหรือว่าไม่ลื่นนะครับใช้งานได้ง่ายมากเพียงแค่รีดเท่านี้นะครับอยู่ภายในด้ามเดียวเลยและอีกอย่างนะครับตรงนี้ยังสามารถโค้งได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจับถนัดมือแน่นอนและอีกอย่างตรงนี้ของเขาจะมีที่ขูดคราบสิ่งสกปรกที่ฝังแน่นมานานหลายปีนะครับสามารถขูดได้เลย และยังไม่พอเท่านั้นนะครับตรงนี้เขาจะมีที่คีบให้ไม่ต้องใช้มือเลยครับไม่สกปรกแน่